ไปที่ Allianz Arena ครับ ก็เห็นเขาลงซ้อมกันนะครับ มีความเป็นมืออาชีพ เวลาซ้อมจริงจัง
ตอนที่ไปอยู่หน้าสนาม Allianz Arena นะครับก็รู้สึกแบบมันเป็นอลังการไงทำให้เราแบบตื่นเต้น เป็นอะไรที่ประทับใจอยากเป็นเจ้าของตู้นั้นถ้าเห็นเสื้อเบอร์ 17 เป็นชื่อกิติพงศ์นะเป็นอะไรที่แบบดีมากแล้วมันเป็นความฝันของทุกคนนะครับที่จะไปบอลอาชีพ ตอนที่ผมไปซ้อมเขาดูแบบจริงจังแล้วแบบตั้งใจแบบเขาทุ่มเท แล้วมันก็จะพัฒนาเราเอง
นี่ไปได้ลายเซ็นมาตั้งหลายคน
นี่นักเตะก็จะมาให้เซ็นลูกบอล
เบนาเทีย พวกรามพวกเนี้ย
Manuel Neuer ประทับใจเขาตอนเขามาแบบมาอยู่ร่วมกับเรา เล่นหัวเราะขำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปทัวร์ในสนามครับ ดูหญ้าแบบมันยกขึ้นมาได้ด้วยพี่
แล้วกองเชียร์ก็ดุดันด้วยครับ
ผมมั่นใจเลยว่าแบบใครก็อยากไปสนามของ Bayern ประสบการณ์นี้ผมเก็บไปจนวันตายแน่นอน
ขอบคุณโอกาสดีๆครับของอลิอันซ์ อยุธยานะครับที่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ได้ไปต่างประเทศแล้วไปเจอสโมสรชั้นนำของโลกครับ
จงกล้าที่จะคว้าโอกาส Allianz Ayudhya แค่คุณกล้า เราพร้อมเคียงข้างคุณ
ติดตามก้าวต่อไปของพวกเราได้ในตอน 3 ครับ